ฟาบริซิโอ โรมาโน่ เหยี่ยวข่าวชื่อดังได้เปิดเผยว่า ค่าฉีกสัญญามูลค่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ของบรูโน่ กีมาไรส์กองกลางตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้หมดอายุลงแล้ว ซึ่งทำให้สถานการณ์การย้ายทีมของเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก กีมาไรส์เป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของทัพสาลิกาดง ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง และยังคงเป็นที่รักของแฟนบอลมาโดยตลอด ฤดูกาลที่ผ่านมาเขาได้แสดงฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยม จนทำให้ทีมใหญ่หลายทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล และปารีสแซงต์แชร์กแมง แสดงความสนใจที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทัพ อย่างไรก็ตาม การย้ายสังกัดของกีมาไรจะยากขึ้นกว่าเดิม หลังจากที่ค่าฉีกสัญญามูลค่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ที่เขามีกับสโมสรได้หมดอายุลงแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นิวคาสเซิลจะมีอิสระในการกำหนดค่าตัว และเงื่อนไขการย้ายทีมของเขา หากมีสโมสรใดสนใจคว้าตัวเขาไปจริงจัง โรมาโน่เผยว่า ค่าฉีกสัญญาของบรูโน่ กีมาไรมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หมดอายุอย่างเป็นทางการ ไม่มีผลอีกต่อไปตั้งแต่วันนี้ นั่นทำให้นิวคาสเซิลสามารถตัดสินใจ เรื่องอนาคตของบรูโน่ได้ หากมีสโมสรไหนที่จะยื่นข้อเสนอเข้ามาในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า นี่หมายความว่าสถานการณ์การย้ายทีมของกีมาไรจะถูกกำหนดโดยนิวคาสเซิลเอง ซึ่งอาจทำให้ทีมที่สนใจในตัวเขา ต้องเสนอราคาที่สูงกว่าหรือเงื่อนไขที่ดีกว่าเดิม เพื่อดึงเขาไปร่วมทัพ แฟนบอลของนิวคาสเซิลคงต้องติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เพราะการตัดสินใจของสโมสร เกี่ยวกับอนาคตของกีมาไรอาจมีผลกระทบต่อทีมในฤดูกาลที่จะมาถึง